อดีตนักแสดงชื่อดังนะครับจากละครปลาบู่ทองแม่นาคพระโขนงนะครับอย่างเจนนี่ ธัญรดี ตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยก็วอนขอความเมตตาจากทางผู้ใหญ่ มอบงานให้กับตนเนื่องจากช่วงที่ผ่านมา เจ้าตัวได้เข้าผ่าตัดเนื้องอกสมองนะครับแล้วก็มีผลข้างเคียงที่ทำให้ตาพร่ามัว เริ่มมองไม่เห็น โดยเจนนี่ ธัญรดีครับได้เผยเรื่องราวชีวิตว่าเธอเข้าวงการมา แปด ปีในช่วงที่โควิดเริ่มระบาดเนี่ยทำให้งานวงการเริ่มหดหาย จึงเปลี่ยนมาขายของออนไลน์เพื่อหาเลี้ยงชีพ ซึ่งระหว่างนั้นก็ได้มีปากเสียงกับสามีเรื่องของค่าใช้จ่าย จนถูกสามีเนี่ยผลักให้ล้มลง หน้าผากด้านขวากระแทกกับพื้นจนปูดบวม ซึ่งเธอก็ไม่ได้ไปหาหมอเนื่องจากไม่มีค่ารักษา แต่ต่อมาเริ่มมีอาการปวดหัวอย่างรุนแรง แล้วก็เลือกทานยาพารานะครับเพื่อบรรเทาความเจ็บปวด แล้วก็เริ่มมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงตามลำดับทำให้ไม่สามารถทรงตัวได้ดีนะจึงได้ตัดสินใจเข้าพบแพทย์ที่โรงพยาบาลครับ จึงได้ทราบว่าตนเนี่ยป่วยเป็นเนื้องอกในสมองซีกขวา ด้วยความกว้าง เจ็ด มิลลิเมตร และได้ตัดสินใจผ่าตัด หากปล่อยทิ้งไว้อาจกลายเป็นมะเร็ง แต่หลังจากเข้ารับการรักษาครับ อาการทางกายเริ่มดีขึ้น แต่กลับมีผลข้างเคียงครับ คือสายตาเริ่มมองไม่เห็น คล้ายคนตาบอด โดยที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคุณแม่ของตนต้องลางานนะออกมาช่วยดูแล เพราะว่าตนเองเริ่มช่วยตัวเองไม่ได้ สุดท้ายจึงขอความเห็นใจจากผู้ใหญ่ มอบงานให้เพื่อนำรายได้มาหาเลี้ยงตนเองและครอบครัวครับ
ทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ